สวัสดีทุกท่านค่ะ ในคลิปนี้ค่ะจะเป็นการทำนายดวงชะตาว่าจะมีเรื่องราวเกิดอะไรดีๆกับคุณในระยะ สิบห้า วันนี้นะคะ ถ้าคุณคิดว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์หยุดดูและลองดูว่าสิ่งที่จะเกิดกับคุณเป็นเรื่องดีและน้อมรับคำทำนายไว้ค่ะ เรามาดูกันว่าจะเกิดอะไรกับคุณบ้างค่ะ ตั้งจิตดีๆนะคะ แม่หมอเป็นตัวแทนในการจับไพ่ค่ะ ขอให้มีแต่เรื่องดีๆที่คุณต้องการนะคะ สำหรับเรื่องแรกค่ะแน่นอนค่ะ ใครที่ทำงานด้านการบริการนะคะ งานให้การช่วยเหลือนะคะ บอกเลยว่าจะมีผู้ใหญ่คอยให้การสนับสนุนนะคะ งานบริการของคุณเนี่ยโดยเฉพาะถ้าเป็นงานด้านการแพทย์การสาธารณสุข หรือว่างานด้านค้าขายอาหารขนมเบเกอรี่ เครื่องดื่มต่างๆ ระยะนี้ค่อนข้างดีทำกำไรนะคะ ถูกใจลูกค้านะคะ ลูกค้าจะทยอยมาอุดหนุน เผลอๆโดยเฉพาะลูกค้าที่เป็นเพศหญิงที่อายุมากจะให้การสนับสนุนดีมากนะคะ ช่วงนี้การทำกำไรในธุรกิจต่างๆที่แม่หมอกล่าวไปกำลังจะได้ผลดีขึ้นนะคะ ต่อยอดนะคะ หรือว่ามองไปถึงบริวารบริวารของคุณช่วงนี้ก็ชี้นกเป็นนกชี้ไม้เป็นไม้นะคะ เคารพเชื่อฟังคุณเป็นอย่างดีค่ะ อ่ะแต่เขาก็บอกว่าอย่าไปคิดมากนะคะ บางปัญหาที่เข้ามาก็เป็นปัญหาเล็กๆน้อยๆ เป็นบททดสอบให้คุณเจอเรื่องราวต่างๆ แต่ว่าก็จะสามารถผ่านไปด้วยดีนะคะ ในช่วงเวลาระยะเวลาข้ามคืนนะคะ ไม่มีอะไรน่าห่วงนะคะ ปัญหานั้นอยู่ที่ความคิดของเราแค่เปลี่ยนความคิดปัญหาทุกอย่างมีทางออกแน่นอนนะคะ และแน่นอนนะคะไพ่ใบนี้นะคะเป็นไพ่บ่งบอกถึงความรักนะคะ เรื่องดีๆในอีกมุมหนึ่งด้านความรักค่ะ ช่วงนี้คนรักของคุณหรือถ้าคนมีคุณคุย แสดงว่าเขาค่อนข้างรักคุณค่อนข้างหลงคุณนะคะ เป็นไปในทิศทางที่ดีมาก ชี้นกเป็นนกชี้ไม้เป็นไม้นะคะ มีเกณฑ์ที่จะอยู่ด้วยกันแล้วมีความสุข มีโอกาสพัฒนาความสัมพันธ์นะคะ แต่ที่ใดมีรักที่นั่นก็มีทุกข์นะคะ แต่เราจะมองข้ามความทุกข์นั้นผ่านไปได้ด้วยดี เป็นช่วงหลงกัน เป็นช่วงที่มีความสุขมากๆ ช่วงที่เก็บเกี่ยว ช่วงเวลาดีๆร่วมกันของคุณและคนรักของคุณ ทั้งคนโสด คนคุย และคนมีแฟนค่ะ เรื่องดีอีกเรื่องหนึ่งนะคะสำหรับคนที่ทำงานค้าขายนะคะ หรือว่าทำงานด้านเซลล์ค่ะ ช่วงนี้เงินเข้าค่อนข้างดีนะคะ คุณมีความสามารถในการบริหารจัดการนะคะ ยิ่งถ้าพบปะลูกค้าเยอะๆ หรือตัวคุณเองมีแนวทางในการที่จะบริหารจัดการมุมมองใหม่ๆค่ะ แค่รู้จักเปลี่ยนออกไปหาลูกค้า หรือออกไปเจรจาไม่ว่าจะเป็นโซเชียลออนไลน์ รับรองว่าการเงินของคุณจะเป็นไปอย่างเป้าหมายหรือเกินความคาดหมายไปได้ไกลนะคะ มีแต่พุ่งทะยานขึ้นไปสู่ทิศทางที่ดีค่ะ สุดท้ายนะคะ ช่วงนี้ค่ะข่าวดีอีกหนึ่งข่าวนะคะ คุณจะเป็นที่ยอมรับของคนอื่น ไม่ว่าจะเป็นในด้านความรู้ทักษะต่างๆ คุณมีความสามารถ ความรู้ของคุณเนี่ยมันเต็มอิ่มแล้วนะคะ สามารถกระจายหรืออบรมสั่งสอนหรือใครจะเปิดคอร์สไลฟ์โค้ชนะคะ ความรู้เรื่องต่างๆเป็นไปได้ด้วยดีมากๆ ช่วงนี้ รู้สึกว่าคุณจะมีสติปัญญาครูบาอาจารย์เหลือครูบาอาจารย์ค่อนข้างที่จะทำให้คุณแตกฉานในสรรพวิชาที่ต้องการเรียนรู้นะคะ ถือว่าเป็นช่วงเวลาที่ดี ทั้งการงานการบริการหรือด้านจิตใจ ความรัก หรือการได้รับการเอาใจใส่นะคะ แค่อาจจะมีเรื่องคิดมากวิตกกังวลเล็กๆน้อยๆตรวจรวมๆแล้วเป็นเรื่องราวดีๆ ที่จะเกิดขึ้นกับคุณในระยะ สิบห้า วันนี้ค่ะ ถ้ารู้สึกว่าคลิปนี้เป็นเรื่องราวดีๆที่อยากให้เกิดขึ้นจริงก็พิมพ์น้อมรับคำทำนายไว้นะคะ ขอบคุณค่ะ